พันนี เธอเป็นคนชอบเที่ยวต่างจังหวัด หากมีวันหยุดติดต่อกันหลายวันแล้ว ก็มักจะออกท่องเที่ยวไปตามสถานที่ต่างๆของแต่ละจังหวัด ที่ไหนว่าสวย บรรยากาศดี เธอเลือกที่จะไป ในปลายเดือนนี้มีวันหยุดยาวสี่วันติดกัน เธอไม่ต้องไปเรียนที่มหาวิทยาลัย และในครั้งนี้ วางแผนว่าจะไปเยี่ยมเพื่อนสมัยมัธยมที่สอบติดและไปเรียนต่อที่จังหวัดขอนแก่น เรไร ปลายเดือนนี้เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวขอนแก่น ขอไปพักกับแกหน่อยนะพันนีโทรไปบอกเพื่อนสาวไว้ล่วงหน้า เออเออเออดีใจว่าไม่ได้เจอแกตั้งนานเลย เดี๋ยวฉันพาเที่ยวเอง มามามาเรไรรับอาสาทันที พันนีจองตั๋วเครื่องบินแบบไปกลับ เพื่อจะได้ราคาถูก โดยเธอเลือกเดินทางเช้าวันเสาร์และกลับในบ่ายวันจันทร์สำหรับเรไรนั้น เธอเป็นเพื่อนสนิทที่เรียนมาด้วยกันตั้งแต่มัธยมต้นของพันนี ทั้งสองคนเป็นนักเรียนโรงเรียนสตรีล้วนในย่านฝั่งธนบุรี จนกระทั่ง ทั้งคู่เรียนจบมัธยมปลาย ต่างก็แยกย้ายกันไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยที่เธอทั้งสองนั้นชื่นชอบตัวพันนีสอบติดมหาวิทยาลัยย่านสนามหลวงในกรุงเทพ แต่เรไรนั้นไปสอบติดที่มหาวิทยาลัยที่จังหวัดขอนแก่น ทั้งคู่จึงต้องห่างเหินกันโดยปริยาย แต่ก็ยังคงติดต่อกันผ่านทางโลกโซเชียล โดยที่นานๆครั้ง ทั้งคู่จะได้เจอกันสักทีหนึ่งในช่วงสายวันเสาร์ เรไรก็มารอรับพันนีที่สนามบินขอนแก่น เธอทั้งสองเจอหน้ากันแล้ว ต่างก็ถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันยกใหญ่ โอ้โห พันนี ฉันไม่เจอแกตั้งนานเนี่ยแกดูอ้วนขึ้นนะเนี่ย เรไร เธอมองพันนีด้วยสายตา อบอุ่น แหมเรไรเธอก็ดูผอมนะนี่นี่นี่แกลดหุ่นหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวนี้เทรนลดหุ่นเข้ามาแรงนะเนี่ย พันนีก็มองเรไรด้วยความคิดถึง จากนั้นทั้งคู่ก็พากันเดินทางออกจากสนามบิน เพื่อนสาว ที่มาจากกรุงเทพเพิ่งลงจากเครื่องได้หมาดๆเขาก็พาไปนั่งร้านกาแฟเจ้าประจำ เพื่อคุยกัน ถามนู่นถามนี่ ตัวเรไรนั้นมาอยู่ที่ขอนแก่นได้ราวสองปีกว่า เธอจึงรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดี เธอพักอยู่หอใกล้กับมหาวิทยาลัย โดยมีรูมเมทชื่อวิไล เออนี่เธอห้องเราเนี่ยมีเพื่อนอยู่ด้วยกันนะเธอชื่อวิไลเป็นรูมเมทเราเองเดี๋ยวคืนนี้เรานอนกันสามคนแล้วกัน เออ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 ไม่มีปัญหาไงก็ได้ ไงก็เพื่อนกัน พันนีบอก การมาท่องเที่ยวขอนแก่นในครั้งนี้นับเป็นการมาครั้งแรกของเธอ ระหว่างเดินทางจากร้านกาแฟ ที่อยู่ใกล้สนามบินกลับไปยังหอพัก ทั้งสองคนก็ต่างคิดวางแผนการเดินทางท่องเที่ยวตลอดทั้งสองคืนสามวัน ว่าจะไปไหนที่ใดกันบ้าง พวกเธอกลับมาถึงหอพักราวสี่โมงเย็น เมื่อเปิดประตูห้องเข้าไป ก็เจอวิไลรูเมทของเรไร นอนห่มผ้าคุดคู้อยู่บนเตียง พันนีทักทายพอเป็นมารยาท หลังจากอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วเรไรกับพันนี จะออกไปกินชาบูที่ร้านเจ้าดังหน้ามหาวิทยาลัย วิไล แกไปกินชาบูด้วยกันไหมเนี่ย เรไรถาม ไม่ละ เราปวดหัว เราอยากนอนพักอ่ะ เรไรกระซิบบอกพันนีว่ารูเมทของเธอนั้น เพิ่งทะเลาะกับแฟนมา เลยมีอาการอย่างที่เห็นนี่แหละ แต่เดี๋ยวขากลับ ทั้งคู่คอยซื้อข้าวกับยาพารากลับมาฝากเธอก็แล้วกัน หลังจากกลับจากกินชาบูแล้ว ทั้งคู่ก็ยังเห็นวิไลนอนห่มผ้าเหมือนเดิม พันนี พรุ่งนี้นะเราจะพาแกไปใส่บาตรตอนเช้าที่หน้ามอด้วยเช้าเช้าเนี่ยอากาศดีจะตายไปที่เนี่ย เรไรชวน ด้วยความที่กลัวจะตื่นสายไม่ทันไปใส่บาตรเช้า พันนีจึงตั้งนาฬิกาปลุกในมือถือไว้ราวตีสี่ครึ่ง เมื่อเสียงนาฬิกาในมือถือปลุกดังขึ้น เธอรีบลุกตื่นนอนด้วยความงัวเงีย ด้วยที่ว่าเธอนอนริมระเบียงนั้น สายตาก็มองไปที่นอกระเบียงห้องพัก ก็เห็นเหมือนมีอะไรบางอย่างลอยละลิ้วตกลงมาผ่านระเบียงห้องเธอไป เธอรีบลุกออกไปดูที่ระเบียง แต่มองลงไปที่พื้นเบื้องล่างกลับไม่พบว่ามีอะไร หรือนั่น จะเป็นเพราะเธอตาฝาด เพราะเพิ่งงัวเงียตื่นนอนก็เป็นได้ ก่อนจะออกจากห้องไปนั้น ทั้งคู่ ก็ยังร้องชวนวิไลออกไปด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ โดยอ้างว่า อยากนอนต่อเพราะรู้สึกไม่ค่อยสบาย เมื่อใส่บาตรพระเช้าที่หน้ามหาวิทยาลัยเสร็จแล้ว ทั้งคู่ก็ไปเดินตลาดเช้าเพื่อหาอะไรกินกัน ต่อด้วยการไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆจนราวบ่ายแก่ๆก็เดินทางกลับมาที่ห้อง เพื่อที่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้า เตรียมจะไปเที่ยวผับชื่อดังในขอนแก่นคืนนี้ แต่ทว่า วิไลรีบออกตัวก่อนที่จะถูกชวน ว่าเธอนั้น ไม่อยากออกไปไหน อยากจะนอน อยากอยู่คนเดียวแบบนี้ เพราะยังไม่ค่อยสบายใจ จากเรื่องที่ทะเลาะกับแฟนของเธอมานั่นเอง ทั้งสองคน ออกจากหอพักไป เพื่อจะไปสังสรรค์สนุกกับการดื่มกิน และเต้นรำให้สุดเหวี่ยงจากผับชื่อดัง ที่ขอนแก่น ราวเกือบตีหนึ่งแล้ว ทั้งคู่ออกจากผับ เดินทางกลับมาถึงห้องที่หอพัก เรไรบิดประตู ที่ลูกบิดของประตูห้อง แต่ทว่าห้องนั้น ถูกล็อกจากด้านใน ซึ่งเธอก็คิดว่า วิไลนอนหลับแล้วคงล็อกประตูด้านในเอาไว้ เธอเคาะเรียก แต่ก็ไม่มีการตอบรับหรือเดินมาเปิดแต่อย่างใด โทรศัพท์เข้ามือถือ วิไลก็ไม่รับสาย แต่พันนีนั้น ได้ยินเสียง เหมือนมีคนกำลังเดินไปเดินมาอยู่ในห้อง และมีเสียงเหมือนคนเปิดประตูห้องน้ำ เรไรใจไม่ดี กลัวว่าวิไลจะทำอะไรที่คาดไม่ถึง พันนีพันนีเดี๋ยวเธอลงไปตามรอปอภอมาช่วยเปิดห้องนะ เดี๋ยวเราจะขอข้างๆห้องเขาปีนระเบียงข้ามเข้าไปดูหน่อยเราใจไม่ดีเลยเนี่ย พันนีรีบวิ่งลงบันไดไปตามรอปอภอ ระหว่างที่จะวิ่งกลับขึ้นไปบนห้องนั้น เธอก็ได้ยินเสียงวิไลร้องทักมา อ้าวกลับมากันแล้วเหรอแล้วเลไลล่ะ อ้าววิไล เธอไม่ได้อยู่ในห้องเหรอ พันนีถามด้วยความสงสัย และความงุนงง แฟนของวิไล ตามมาง้อที่หอพักแล้ว ทั้งคู่ก็ปรับความเข้าใจ แล้วก็ชวนออกกันไปกินข้าวตั้งแต่ตอนหัวค่ำ แต่เธอลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในห้อง จึงไม่ได้รับโทรศัพท์ ขณะเดียวกันนั้น เรไร ปีนระเบียงจากห้องด้านข้างเพื่อจะเข้าไปดู ว่าเกิดอะไรขึ้นกับวิไล เพราะเรไรยังคงได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง และในทันที ที่เธอนั้นชะโงกหน้าเข้าไปในห้อง เธอต้องตกใจสุดขีดกรีดร้องเสียงหลงออกมา เพราะภาพที่เห็นนั้น คือผู้หญิงตัวสูง ผมยาวใส่เสื้อสีขาว ด้วยแสงไฟสลัวจากโต๊ะเครื่องแป้ง นั่นทำให้เห็นใบหน้าของหญิงผู้นั้น เต็มชุ่มไปด้วยเลือด แล้วเป็นจังหวะเดียวกันที่พันนีกับวิไลขึ้นมาถึงบนหน้าห้องพัก ทั้งคู่ถามเรไรว่า มันเกิดอะไรขึ้นเธอนั้นเห็นอะไร แต่ทว่า เรไรไม่ตอบคำถามอะไร ได้แต่นั่งตัวสั่นน้ำตาไหลพราก ทำอะไรไม่ถูกพูดจาติดติดขันขัดเงอะเงอะเงินเงิน จนเธอนั้นตั้งสติได้ ไม่ไม่อยู่แล้วไม่เอาแล้วไม่ไม่ เธอร้องเสียงหลง คนข้างห้องก็บอกว่า ตอนที่เรไรกำลังจะปีนข้ามระเบียง ก็ชะโงกหน้าเข้าไปดูในห้องก่อน พักเดียวเธอร้องกรีดเสียงหลงเธอกรีดร้องออกมา ตัวสั่นงันงก ทั้งสามคน งงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น พวกเขาจึงตัดสินใจไปค้างที่หอของแฟนวิไล เพื่อรอจนรุ่งเช้าจึงกลับมาช่วยกันขนของออกจากห้อง หลังจากนั้น เรไร จึงเล่าบอกกับสิ่งที่เธอเห็น ให้กับทั้งคู่ฟัง ว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้น มันช่างน่ากลัวแล้วไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์หรือมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น จากเรื่องราวต่างๆนั้น ทำให้พันนี นึกกลัวขึ้นมาทันที ด้วยทั้งๆที่เป็นคนชอบท่องเที่ยวในต่างจังหวัด เธอจึงต้องเลิกเที่ยวต่างจังหวัด และในถิ่นที่ทางไกลไปโดยปริยาย ด้วยเพราะกลัวว่า จะเจอกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวอย่างที่เรไรเจอแบบนี้อีกก็เป็นได้